สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ วันนี้มีเรื่องการเลือกซื้อสินค้าปศุสัตว์ที่ไม่ถูกสุขอนามัยมาเล่าให้ฟังค่ะ การเลือกซื้อสินค้าปศุสัตว์ที่ไม่ถูกสุขอนามัยทำให้เราท้องเสีย อาเจียน อ้วกถ่ายเป็นเลือด แล้วทั้งต้องทำให้เสียค่าใช้จ่ายในการต้องไปหาหมอ รวมทั้งส่งผลกระทบต่อสถานที่จำหน่าย รวมทั้งร้านขายอาหาร โรคที่เกิดจากอาหารเนี่ย ก็เกิดจากการบริโภคนั่นเองที่ได้รับการปนเปื้อนจากเชื้อโรคนั่นเองนะคะ เกิดจากการบริโภคสารพิษและสิ่งแปลกปลอมจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพและร่างกาย สาเหตุส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส พยาธิ เชื้อรา พืช สัตว์ และปลาที่มีพิษนะคะ ก็เช่นปลาปลากระเป้า สารเคมีและโลหะหนักหรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆนะคะ การปนเปื้อนของอาหารเนี่ยก็เกิดได้ทุกกระบวนการ การผลิตเลยตั้งแต่ระดับฟาร์มโรงฆ่า การตัดแต่ง การขนส่ง สถานที่จำหน่ายจนถึงมือผู้บริโภคอย่างเราๆเลยนะคะ ซึ่งอันตรายจากการปนเปื้อนเนี่ยก็มีอยู่3ประเภท คืออันตรายทางกายภาพ อันตรายทางเคมี และอันตรายทางชีวภาพ อันตรายทางกายภาพก็เช่น อาจจะมีวัตถุแปลกปลอมปนอยู่ในอาหาร พวกเศษหิน เศษแก้ว เศษพลาสติก เชือก รวมทั้งเข็มฉีดยา อันตรายทางเคมี ก็คืออันตรายที่เกิดจากการได้รับสารเคมี สารเคมีเนี่ยก็อาจจะติดมากับดิน น้ำ สิ่งแวดล้อม หรือปนเปื้อนมาจากกิจกรรมทางการเกษตร หรือเติมลงไปเพื่อช่วยในกรรมวิธีการผลิต ก็เช่นพวกยาฆ่าแมลง ยาฆ่าเชื้อรา ฮอร์โมนกระตุ้นการเจริญเติบโต ทั้งของพืชและของสัตว์เลยนะคะ ของสัตว์เนี่ยก็จะมีพวกสารเร่งเนื้อแดงที่เป็นอันตรายมากเลยนะคะ สารเร่งเนื้อแดงเนี่ยจะเป็นเคมีภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อเป็นยารักษาโรคหอบหืดในคน แต่ก็จะมีผู้เลี้ยงสุกรหรือโคกระบือบางรายเนี่ยลักลอบนะคะนำมาผสมในอาหารสัตว์หรือน้ำดื่มสำหรับการเลี้ยงสัตว์นั้นเพื่อลดไขมันหรือเพิ่มปริมาณเนื้อแดงในซากสัตว์ ซึ่งเป็นการใช้เคมีภัณฑ์ชนิดนี้ที่ผิดวัตถุประสงค์ของการผลิตเลยนะคะ และไม่ถูกต้องตามคุณสมบัติของสารเคมีภัณฑ์ชนิดนี้เลย นอกจากนี้ยังเป็นการทรมานสัตว์ที่ขาดเหตุผลและความจำเป็นด้วยนะคะ เนื่องจากสารเร่งเนื้อแดงเนี่ยเป็นยารักษาโรคหอบหืด ผลข้างเคียงก็คือทำให้หัวใจเต้นผิดปกติผิดจังหวะหัวใจเต้นเร็ว มือสั่น ใจสั่น นอนไม่หลับ และกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หากมีการบริโภคเนื้อสัตว์ที่มีสารเร่งเนื้อแดงเข้าไป ก็จะทำให้มือสั่นกล้ามเนื้อกระตุก ปวดศีรษะหัวใจเต้นเร็ว กระวนกระวาย วิงเวียนศีรษะ บางรายอาจเป็นลม คลื่นไส้อาเจียน และมีอาการทางประสาทร่วมด้วยเลยนะคะ และมันก็จะเป็นอันตรายมากกับผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคไฮเปอร์ไทรอยด์ รวมทั้งเด็กทารกและสตรีมีครรภ์เลยนะคะ ข้อสังเกต เนื้อที่อาจมีการปนเปื้อนสารเร่งเนื้อแดงเนี่ย จะมีเนื้อแดงมากผิดปกติ และชั้นไขมันบาง หรือถ้าเราลองทดลองใช้มีดหั่นเนื้อทิ้งไว้เนี่ย ถ้าเนื้อที่มีสารเร่งเนื้อแดงผสมอยู่ ถ้าเราหั่นแล้วปล่อยทิ้งไว้เนื้อจะแห้งนะคะ แต่ถ้าเนื้อที่ปกติ เราหั่นทิ้งไว้มันจะพบน้ำซึมออกมาบริเวณผิว หรือสังเกตด้วยตาก็จะเห็น เนื้อสุกรที่ปกติจะมีเนื้อแดง2ส่วน ไขมัน1ส่วนนะคะ แต่ถ้าเป็นเนื้อที่ใช้สารเร่งเนื้อแดงเนี่ย ก็จะมี เนื้อแดงสูงถึง3ต่อ1 เนื้อแดง3ส่วนไขมัน1ส่วนเชียวนะคะ อันตรายทางชีวภาพก็ อันตรายทางชีวภาพก็จะเป็นอันตรายที่เกิดจากพวกวัตถุดิบอะค่ะ ในกระบวนการผลิต ที่มีการปนเปื้อนในอาหาร ก็คืออาจจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย หรือปรสิต พวกเนี้ย เข้าไปในอาหาร ก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเนี่ยเจ็บป่วยได้ เช่นแบคทีเรียพวกสเตปโตคอคคัส มันอยู่ในทางเดินหายใจของสุกรนะคะ แต่มันไม่ได้ก่อโรค แต่เมื่อสุกรอ่อนแอตาย ด้วยเชื้อสเตปโตคอคคัสหรือโรคไข้หูดับเนี่ยจะส่งผลต่อเราได้ติดต่อสู่คนได้นะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย